สวัสดีค่ะ พี่ท็อฟฟี่นะคะ วันนี้พี่ท็อฟฟี่ได้ Notebook มารีวิว ต้องบอกก่อนว่านี่คือ Notebook ที่พี่ท็อฟฟี่ได้มารีวิวมูลค่าที่แพงที่สุดในปีนี้เลย เพราะมันมีมูลค่าเกือบเกือบ 300,000 บาท และที่อยู่กับพี่ท็อฟฟี่นี่ก็คือ MSI Titan 18 285 HX ค่ะสำหรับตัวนี้ทำไมมันถึงราคาเกือบ 300,000 นะฮะ เพราะต้องบอกก่อนว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในเครื่องนี้เนี่ยไปสุดหมดไม่ว่าจะเป็น CPU RAM การ์ดจอ Storage ทุกสิ่งทุกอย่างอัดมาเต็มอยู่ในเครื่องนี้เลย แต่ก็ต้องเกริ่นไว้ก่อนว่าเครื่องนี้เนี่ยแม้ว่าจะเป็น Notebook ก็จริงแต่ในความคิดของพี่ทอฟฟี่อ่ะมันคือสิ่งที่จะมาแทนคอมตั้งโต๊ะมากกว่า มันเหมาะสำหรับคนที่แบบว่ามีงบแล้วก็แต่ว่าไม่อยากจะใช้พื้นที่ในบ้านเยอะ อยากจะแบบได้แค่ Notebook เครื่องเล็กๆ <laughs> ไม่เล็กหรอก Notebook สักเครื่องหนึ่งที่สามารถที่จะทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเล่นเกมทำงานตัดต่อ entertainment อะไรต่างๆ ตัวนี้คือครบจบในตัว แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเราไปดูสเปคกันก่อนดีกว่าเรามาพูดสเปคมานั่งฟังพี่ทอฟฟี่แพร่มสเปคกันนะฮะ หลักๆเลยเนี่ย main ของตัวนี้เลยก็คือ CPU Intel Core Ultra 9 285 HX ซึ่งนามสกุลที่ต่อท้ายด้วย HX เนี่ยก็คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรดี เป็นชิปสำหรับสายเกมโดยเฉพาะเลย จะสามารถที่จะ overclock ได้ แล้วก็ไม่มีการประหยัดพลังงานเกิดขึ้น คือเต็มที่เท่าไหร่สุดไปเลยนะฮะ ก็สามารถที่จะรีดประสิทธิภาพของตัว CPU เนี่ยออกมาได้อย่างเต็มที่ การ์ดจอแน่นอนแหละค่ะมูลค่าเกือบ 300,000 แบบนี้ RTX 5090 RAM 24 กิก จุกจุกจัดหนักจัดเต็มมากแน่นอนเลยว่าเล่นได้ทุกเกมไหลลื่นแน่นอน ถัดมาก็จะเป็นแรมนะฮะ แรม 96 กิก DDR5 แล้วก็ Storage ให้มาถึง6 เทราไบต์แล้ว 6 เทราไบต์นี้เนี่ยเป็น SSD ของ Samsung แล้วก็เป็นตัว Gen 5 ด้วยนะ บอกเลยว่าเร็วสุดๆ ส่วนวัสดุนะฮะเป็นอลูมิเนียมวัสดุพรีเมียมมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว body นะฮะอลูมิเนียมตัวนี้เป็นตัวสี black อะไรสักอย่างหนึ่งขอโทษที่จำรายละเอียดไม่ได้ อันนี้คือเขาส่งมาให้ลองเล่นดูนะฮะพี่ท็อฟฟี่ก็ว้าว ไม่ได้สปอนเซอร์นะ คลิปนี้ไม่ได้สปอนเซอร์ เขาบอกว่าให้ฉันรีวิวยังไงก็ได้ ฉันก็จะรีวิวของฉันอะไรแบบนี้ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นอลูมิเนียมนะฮะ บอกก่อนว่าน้ำหนักหนักมาก ไม่เหมาะกับพกพาแน่นอน เพราะว่ามันหนักประมาณ 3.6 กิโลนะฮะ เกือบเกือบ 4 โลเลย ก็หนาอยู่พอสมควรอ่ะเรามาดูพอร์ตการเชื่อมต่อกัน ชี้ให้ USB Type A มา 2 พอร์ตนะคะ 3.2 นะ USB A 3.2 2 พอร์ต แล้วก็ช่องใส่ SD card นะฮะ 1 ช่องนะฮะ แล้วก็ พอร์ต Thunderbolt 5 นะคะ 2 พอร์ต แล้วก็ชี้ให้ USB A มาถึง 3 พอร์ตนะคะ 1 2 ข้างหนึ่ง 2 พอร์ต แล้วก็อีกข้างหนึ่งพอร์ต 1 นะ แล้วก็ Audio Jack 1 พอร์ต ตัวฐานดู นี่ระบบระบายความร้อนนะคะ อยู่ด้านล่างเลย นี่ 2 ตัว 2 ฝั่งนะคะ ระบบระบายความร้อน ว้าว เพิ่งเห็นด้านหลัง เพิ่งคลิกด้านหลังดูนะ ตั้งอยู่ตลอดเลย อ่ะ มาดูด้านหลังต่อนะฮะ ก็จะมีพอร์ต HDMI นะฮะ 2.1 แล้วก็ช่อง power นะฮะ 40 วัตต์ 1 ช่องนี้จะเป็นตัวปลั๊กอันนี้นะฮะ หัวแบบนี้ 40 วัตต์นะ แล้วก็พอร์ต LAN นะฮะ ถึงได้บอกว่าเครื่องนี้เนี่ย เหมาะที่จะมาแทน PC ตั้งโต๊ะมากกว่าที่จะเอามาใช้พกพาไปไหนมาไหนนะคะ มาดูสเปคหน้าเครื่องกัน ในส่วนของตัวหน้าเครื่องนั้นนะคะ ก็ตัวหน้าจอนะฮะ 18 นิ้วเป็น UHD เป็น UHD Plus Mini LED นะฮะ แล้วก็ Panel เนี่ยเป็น Panel IPS นะ 144 Hz นะ ก็บอกก่อนว่าสีเนี่ยสวยมากๆ พี่ทอฟฟี่ขออนุญาตเปิดหน้าจอไปครับ หน้าจอคือสวยมาก แล้วก็ตัวคีย์บอร์ดเองเนี่ยนะฮะ ก็เป็น Cherry Switch นะคะ เป็น Low Profile แล้วก็มีเสียง clicky มีสปริงดีดมาด้วยนะ คือใครเล่นเกมเนี่ย อ่ะ แน่นอนเลยว่าสะใจแน่นอน แต่ส่วนใหญ่ ถ้าเกิดว่าคนใช้ Notebook อะเวลาเล่นเกมอะใช้จอยกันมากกว่า <laughs> โดยในยุคปัจจุบันนะ แต่ก็มีคนที่เล่นตัวคีย์บอร์ดบ้าง ถ้าเกิดเป็นแนว FPS แล้วก็มีเป็น touchpad ค่ะ touchpad ตรงนี้เนี่ย คือดูในกล้องเหมือนไฟมันถี่ๆใช่ไหม เพราะว่าอันนี้พี่ทอฟฟี่อัดด้วย refresh rate ต่ำนะฮะ มันก็เลยเห็นจอ touchpad มันสั่นๆ แต่จริงๆแล้วมองด้วยตาเปล่าตาเนื้อเนี่ยไม่สั่นนะฮะ ก็เป็น touchpad ที่สามารถที่จะใช้ฟีเจอร์เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ คลิกซ้ายคลิกขวาได้ปกติเลยนะ ก็ค่อนข้างทำออกมาพรีเมียมมากๆ แต่โดยส่วนตัวพี่ทอฟฟี่แล้วพี่ทอฟฟี่ก็รู้สึกว่าอาจจะต้องปรับตัวนิดนึง เพราะว่าระหว่างตัวคีย์บอร์ดกับตัวข้อมือเองเนี่ย มันก็มีระยะในการวางมือที่แอบไม่ชินอยู่ <laughs> ในเรื่องของ performance พี่ทอฟฟี่เนี่ยได้ทดลองเล่นเกม พี่ทอฟฟี่ขอทดลองเฉพาะเกมที่พี่ทอฟฟี่อินกับมัน ไม่ว่าจะเป็น Silent Hill F แล้วก็ Final Fantasy Remake ที่คิดว่ามันน่าจะรีดประสิทธิภาพในหลาย ๆ สไตล์ของเกมออกมาได้นะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าตัวเกมเนี่ยแต่ละอันให้ประสิทธิภาพเป็นยังไงนะพี่ทอฟฟี่แค่รู้สึกว่าไม่อยากจะไปเจาะจงว่าวิเคราะห์ว่าอันนั้นอันนี้เป็นอะไรเพราะสุดท้ายแล้วมันก็คือ Notebook ตัดทิ้งไปดีกว่านะเราไปเข้าในส่วนของ performance ดีกว่า ถ้าใครจะเอามาเล่นเกมอะรับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน เพราะว่าไม่ว่าจะเป็น Silent Hill F Final Fantasy 7 Remake Rebirth หรือภาคไหนก็แล้วแต่ รวมไปถึงเกม Casual ที่ท็อฟฟี่เล่นอย่าง Dead by Daylight ก็สามารถทำได้ดีได้ไหลลื่น smooth มากๆ FPS run เต็มเปิด DLSS อะไรปุ๊บ FPS ไม่เคยต่ำกว่า 60 เลยนะฮะบอกเลยว่าใครที่แบบสายตาดีแล้วอยากได้ความ smooth ไม่มีผิดหวัง คือมันก็สมราคากับสเปคของมันนะ แต่ที่จะต้องติเลยก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่ด้วยความที่ว่ามันสเปคอะมันสุดทั้งไม่ว่าจะเป็น CPU แล้วก็การ์ดจอเนี่ยแบตเตอรี่ที่เขาเคลมไว้ว่าประมาณเล่นได้ประมาณ 3.7 ชั่วโมง ก็คือ 3 ชั่วโมงกว่าๆนั่นแหละนะฮะ พี่ท็อฟฟี่รู้สึกว่ามันได้ถ้าเกิดเราเปิดแบบไม่ชาร์จแบตเตอรี่นะ มันก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่ง หรือ 3 ชั่วโมงประมาณนี้ มันจะลดหน่อยด้วยความที่ว่าเราเปิดสเปคสุดด้วย แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้เล่นสุด เปิดสเปคสุดขนาดนั้นเนี่ย ก็อาจจะได้นานกว่าที่พี่ท็อฟฟี่ใช้ และอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ ในความเป็นจริงแล้วอะต่อให้แบตเตอรี่มันแค่ 3 ชั่วโมงอะถ้าเกิดเราจะเน้นเล่นเกมจริงๆอะสุดท้ายเราต้องเสียบปลั๊กนะครับเพื่อที่จะรีดประสิทธิภาพของตัวเครื่องได้ออกมาดีที่สุด เพราะถ้าเกิดว่าเราอะถอดปลั๊กออกมาใช่ไหม การทำงานของ Notebook เนี่ยมันก็จะลดสเปคลงนิดนึงเพื่อแอบประหยัดพลังงานให้เราเพื่อให้เราสามารถใช้ได้นานมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อเสียของมันคือแบตมันหมดเร็ว มันจะถูกลบล้างไป ถ้าเกิดว่าเราเสียบแบตเล่นเกมอยู่ตลอดเวลา ยกเว้นเอาไปทำงานอ่ะ คิดว่าทำงานอ่ะใช้ได้นานกว่า 3 ชั่วโมงอยู่แล้วแหละนะ แต่ถ้าเล่นเกมอ่ะ2 ชั่วโมงครึ่ง ไม่เกิน 3 ครึ่งประมาณเนี้ย ถ้าเล่นแบบปรับสุดเน้นสุดเลยนะ อันนี้คือ test จากพวก Silent Hill F หรือไม่ก็พวก Final Fantasy Rebirth นะ แบบเปิดสเปคจัดเต็มเลยนะ แต่ก็ frame rate ก็จะมีตกบ้าง แต่ถ้าเสียบปลั๊กอะเสียบปลั๊กเล่นยังไง FPS ไม่มีตกนะคะ อันนี้ก็บอกไว้เป็นความรู้นิดนึงแล้วกัน พวก Notebook ถ้าเกิดว่าถอดแบตเล่นนะเล่นเกมยังไง FPS ก็ตกแน่นอน ถ้าให้พูดถึงความคุ้มค่าเปรียบเทียบกับแบรนด์อื่น อันนี้พูดตามความรู้สึกที่เคยลองมานะ คือในราคาเกือบเกือบ300,000 คือตอนนี้ที่พี่ท็อฟฟี่เห็นนะคือจากราคาหน้าร้านนะมันจะอยู่ที่ 290,000 ซึ่งถ้าไปเทียบกับพวก Alienware หรือ Lenovo เนี่ย ของ Lenovo เนี่ยมันได้ของ Lenovo กับ Alienware เนี่ยมันจะได้เป็น OLED 2K ใช่ไหม ซึ่งมันก็จะราคาถูกลงมาหน่อย แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะแบบอ่ะอัปเกรดเสริมก็คือซื้อจอแยกอะไรเอ่ย มันก็จะได้ราคาที่ถูกกว่าเจ้า MSI Titan 18 285 HX ตัวนี้ เออ อันนี้ก็แล้วแต่ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ซีเรียสเรื่องเงินเลย ฉันอยากให้มันจบในตัวเดียว อนาคตฉันอยากจะซื้อจอแยกเพิ่ม อันนั้นเป็นเรื่องของอนาคต แต่ตอนนี้ฉันอยากได้ตัวเนี้ยจบปึ้ง ก็คุ้มค่ากับราคา ซึ่งสามารถอาจจะได้ถูกกว่าราคาตอนเปิดตัวด้วยซ้ำนะ โดย feeling โดยรวมค่อนข้าง จบในตัวได้โดยไม่มีข้อกังขา ข้อกังขาเดียวคือราคา ให้พูดแค่นี้แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือชีให้ Thunderbolt มา เธอจะต่อแยกอีกกี่จอก็แล้วแต่เธอ ที่สำคัญก็ยังมี HDMI อีก ส่วนเรื่องเสียงเนี่ย เราเป็นคนไม่ได้หูเทพเนาะ แต่ว่าตัวลำโพงที่มันให้มา มันก็ให้เสียงที่ดี อ่ะเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงไปพลางๆแล้วกัน แน่นอนค่ะว่าถ้าเกิดทดสอบเสียงเพลงนะ ฉันทดสอบเพลงของฉันแน่นอน การตัดต่อนี่คือสบายเลยใช้ CapCut จบตัดชนตัดชนปึ้ง render ไม่เกิน 5 นาทีก็ได้แล้ว ถ้าเกิดว่าเป็นคลิปสั้น 1 นาทีนะ render แป๊บเดียว เพราะว่าตัวนี้เนี่ย สเปคแรงกว่าคอมตั้งโต๊ะพี่ท็อฟฟี่เอง จริงๆ คอมพี่ท็อฟฟี่ใช้ i9 เหมือนกัน แต่ว่าการ์ดจอพี่เป็น 4090 อันนี้เป็น 5090 ยังไงแรงกว่าอยู่แล้ว แรมพี่ท็อฟฟี่ 32 กิกเองนะ DDR5 อันนี้ 64 กิก DDR5 แรงกว่าแน่นอน 100% นี่ยังรู้สึกว่าหวั่นไหวเลย แล้วก็ชีไม่ได้มี แล้วก็พวกอุปกรณ์เสริมอื่นๆ ก็จะมีพวกเว็บแคมนะฮะ เว็บแคมชีก็ตัวก็เว็บแคมเนี่ยก็จะเป็น IR Full HD Type 30 fps 1080p แล้วก็มีรองรับ HDR ด้วย อ๋อ ถ้าเกิดจะ อันนี้ก็เสริมเองนิดนึงเรื่องของความร้อนนะฮะ ด้วยความที่มันเป็นสเปค Core Ultra 9 อ่ะ ก็คือมันแรงแบบไม่มีกัก แล้วก็บวกกับการ์ดจอ 5090 น่ะ ยังไงถ้าเราเล่นเกมยังไงมันก็ร้อนค่ะ ร้อนจริงๆ แต่ว่าไม่ได้ร้อนแบบร้อนเดือดอะ แต่รู้แค่ว่าร้อนเหงื่อออก <laughs> ถ้าเกิดว่านั่งอยู่ในที่ที่แบบว่าเปิดพัดลม เราอาจจะพอยังเย็นบ้าง แต่ถ้าเกิดเล่นแบบไม่ได้เปิดพัดลมอะ ก็จะต้องมีเหงื่อแตกบ้าง แต่ถ้าเกิดอยู่ห้องแอร์ไม่มีปัญหา นึกออกไหมนะ ก็อันนี้จากที่ลองนะคะ คือเกม ถ้าเล่น Final 7 Rebirth ได้ลื่น เล่น Silent Hill F ได้ลื่น ได้เล่นเปิดสุด ก็เล่นทุกเกมได้แล้ว เพราะว่ามันก็มีเขาเรียกว่าอะไร มันก็มีสเปคที่สูงมากๆแล้วนะ ในมาตรฐาน เพราะฉะนั้นนะฮะ ใครเอามาเล่นเกมก็คุ้มแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าจะเล่นเกมหนึ่งที่ไม่คุ้มเลยคือเอามาเล่น Ragnarok Online ค่ะ แกจะเอาเครื่อง 300,000 มานั่งเล่นแร็กก็แล้วแต่แก แต่แกจะมาบ่นว่าไม่คุ้มก็ไม่ได้นึกออกไหม ก็เล่นให้มันสมกับราคาหน่อยละกัน แกอุตส่าห์ซื้อเครื่องเกือบ 300,000 นะ ก็ถ้าเกิดให้เทียบของ Lenovo กับ Alienware Alienware เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 80,000 ใช่ไหม แต่อันเนี้ย 300,000 80,000 ได้ 2K OLED แล้วซื้อจอ 4K สักจอหนึ่งก็ประมาณหมื่นต้นๆหรือ 20,000 อ่ะก็บวกลบยังไงก็ไม่ถึง 150,000 แต่อันเนี้ยตัวเดียวสเปคจัดหนักจัดเต็มจัดครบ ก็จะอยู่ที่เกือบเกือบ 300,000 ก็ถือว่าคุ้มไหม ถ้าไม่ซีเรียสไม่มีปัญหาเรื่องเงิน มันก็จบในตัวก็ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่ม ถ้าเกิดจะซื้อเพิ่มก็ถือว่า อันนี้แล้วแต่ ความชอบนะคะ แต่ใดๆก็แล้วแต่ก็ต้องขอบคุณ Intel แล้วก็ขอบคุณ MSI ด้วย ที่ส่งเครื่องนี้มาให้ลองเล่นกันนะคะ หวังว่าจะส่งมาให้ลองเล่นอีกนะ อยากลองอยากลอง ก็แอบอยากได้ ถามว่าแอบอยากได้ไหม ก็แอบอยากได้ แต่ เราเป็นคนชอบเล่น PC อยู่แล้วอะก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยมันก็น่าจะเกินความจำเป็นสำหรับพี่ออฟฟี่ไปหน่อยนะคะ ถ้าเกิดพี่ออฟฟี่ต้องการใช้พื้นที่น้อย หรือมีพื้นที่จำกัด ก็ตัวเนี้ยก็น่าเป็นตัวเลือกที่แอบสนใจอยู่ แต่ด้วยความที่คนที่เล่น PC อยู่แล้วก็เลยรู้สึกว่าเครื่องนี้ไม่ได้ตอบโจทย์พี่ออฟฟี่สักเท่าไหร่ แต่จะตอบโจทย์คนที่มีกระตัง แล้วก็อยากจะได้ Notebook แรงๆ ตัวเดียวจบไม่อยากซื้อ PC ไม่อยากได้ PC อันเนี้ย ตอบโจทย์แล้ว สำหรับระบบปฏิบัติการนะฮะ ก็มาพร้อมกับ Windows 11 Home ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปอัปเกรดก็ค่อยไปซื้อมาใส่เพิ่มนะ แต่จริงๆ ใช้อยู่บ้านเนี่ยแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว ส่วนคีย์บอร์ดนะคะ เรื่องการพิมพ์ใครที่แบบว่าชอบคีย์บอร์ด full size อ่ะฟินแน่นอนเพราะว่าตัวนี้เนี่ยให้คีย์บอร์ดมา full size เลย มีทั้งแป้น numpad มาพร้อมครบหมดจบในตัว ก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไปเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น IT City JIB Banana Advice ก็มีครบหมด ก็ลองไปดูหน้าร้านกันได้เผื่อใครสนใจนะคะ ท้ายนี้เดี๋ยวเราไปดู Insert ตอนเล่นเกมกันดีกว่าว่า ตอนเล่นเกมเนี่ยมันเป็นยังไง โอ้ยลื่นมาก
Get away from her! He's got a Buster Sword! Terrorist!
One bird surrounded and we are engaged with the enemy. Has been neutralized. Deploy secondary force. Additional units needed.
ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องพี่ท็อฟฟี่ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ